ว้าวว้าวว้าวแป๊บเดียวก็ได้รับประทานแล้วนะคะ สูตรเร่งด่วนจริงๆนะคะ แสนอร่อยด้วยนะคะ ทำกินเองเนี่ยนะคะ มันดีต่อใจนะคะ สะอาดปลอดภัยนะคะ ไร้กังวลนะคะ ไม่มีสารอะไรทั้งสิ้นนะคะ ใครรักสุขภาพไม่ชอบน้ำมันไม่ต้องใส่ไปนะคะพี่ปูชอบเอาน้ำมันเนี่ยนะคะ ของปลาร้าเนี่ยนะคะ มาคลุกข้าวนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ใครชอบแบบไหนก็หั่นได้เลยนะคะ วันนี้พี่ปูชวนกินปลาร้านะคะ สูตรของพี่ปูนะคะ สูตรเด็ดนะคะทำเองแสนจะสะอาดนะคะ หิวข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ ใครมีข้าวร้อนๆคดมาทานกับพี่ปูได้เลยค่ะ พร้อมรบนะคะ
ท่านผู้ชมคะพบกับปลาดุกล้านะคะใครๆก็ทำได้นะคะแบบง่ายๆนะคะแถมไม่ต้องหมักนานด้วยนะคะไม่เกินสามวันได้กินค่ะ บอกแล้วนะคะสูตรใครก็สูตรใครนะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกใจของคนทุกคนนะคะคนเรามักจะบอกว่าอ๋อไม่น่าจะทำแบบนี้เลยฉันทำอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็แค่มาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้า ไปลองแล้วถูกใจก็ลองทำตามกันดูนะคะ ส่วนถ้าใครไม่ถูกใจก็เลือกสูตรที่ถูกใจเยอะแยะไปค่ะสูตรในช่อง YouTube นะคะเลือกสรรเอาตามที่เราถูกใจนะคะเดี๋ยวพี่ปูก็จะปิดไว้อย่างนี้นะคะประมาณสามวันนะคะแล้วก็พี่ปูก็จะเริ่มรับประทานแล้วแต่จะให้ดีจริงๆนะคะพี่ปูว่าสักประมาณห้าวันนะคะเอามาทอดนะก็จะมีกลิ่นของปลาร้านะคะแต่ว่าไม่ได้เหม็นเน่านะคะแล้วก็ไม่ได้เค็มเกินไปโอ้ยทำไมมันน่ากินอย่างนี้พูดแล้วน้ำลายจะไหลนะคะหั่นหอมหั่นพริกบีบมะนาวอะไรจะขนาดนั้น
คลิปนี้นะคะถึงจะเป็นคลิปสั้นๆแต่รับประกันว่ากินได้จริงและอร่อยด้วยนะคะพี่ปูได้ปลาดุกมานะคะพี่ปูอยากกินปลาร้าปลาดุกนะคะเนื่องจากเออไปซื้อมาแล้วเขาเรียกอะไรอะปลาร้ามันออกค่อนข้างแบบเน่านะพี่ปูคงต้องว่างั้นนะคะแล้วก็เค็มจัดนะคะหมดสภาพเลยนะคะเพราะฉะนั้นซื้อกินคงไม่ work สำหรับพี่ปูนะคะพี่ปูก็เลยทำเองนะคะนี่นะคะพี่ปูก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะเอาแบบง่ายๆเลย พี่ปูมีปลาดุกอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะประมาณหกตัวนะคะไซส์นี้นะคะพี่ปูตัดหัวออกไปหมดเลยนะคะไม่ให้ระแคะระคายเวลาพี่ปูจะทอดเลยนะคะทอดทานนะคะ พี่ปูจะใส่เกลือนะคะประมาณเท่านี้นะคะค่อยๆโรยแล้วก็เคล้าไปนะคะจริงๆในเรื่องของเกลือเนี่ยนะคะพี่ปูก็ไม่ได้บอกสัดส่วนปริมาณนะคะเพราะว่าการใส่เกลือถ้าเค็มเกินไปนะคะท่านผู้ชมคงเคยกินปลาร้าที่มันเค็มจัดมันก็ไม่อร่อยนะคะแล้วพี่ปูก็ใส่เกลือนวดแบบนี้นะคะนวดจนกว่าตัวปลาดุกของพี่ปูเนี่ยจะแข็งนะคะ เหมือนใส่เกลือปลาทั่วไปท่านผู้ชมสังเกตไหมคะว่าพี่ปูยังไม่ได้แล่ปลาดุก ใครจะแล่ได้ล่ะคะลื่นสักขนาดนี้นะคะเขาบอกว่าเราต้องขยำเกลือนะคะแล้วทิ้งไว้สักพักก่อนนะคะพอปลาดุกเนี่ยมีตัวที่มันแข็งนะคะเขาเรียกว่านวดจนตัวแข็งนะเราค่อยมาแล่มันจะง่ายกว่าไหมคะ
ปลาร้าที่เราทำวันนี้นะคะ ก็เป็นปลาร้าประยุกต์นะคะ เราไม่ได้หมักนานขนาดสามเดือนสี่เดือนนะคะ ของเราเนี่ยนะคะสามวันถึงเจ็ดวันแล้วก็เอามาทอดได้แล้ว โอ้ยอะไรจะง่ายปานนี้นะคะเอ่อเคล็ดลับที่สำคัญของปลาร้าเนี่ยนะคะ ก็คือการที่ถ้าเรานวดไม่ถึงเกลือนะคะปลาร้าจะเน่านะคะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเราใส่เกลือมากเกินไปเนี่ยปลาร้าก็จะเค็มแหมทำไมมันยากอย่างนั้นนะคะพี่ปูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เทคนิคที่พี่ปูทำคือพี่ปูจะนวดนะคะ นวดอย่างเงี้ยนะยิ่งนวดเท่าไหร่นวดจนพูดง่ายว่าเนื้อปลานะคะ แข็งคามือเนี่ยนะคะ รับประกันว่าปลาร้าของเราเนี่ยจะไม่เน่าแน่นอนนะคะ แล้วก็จะไม่เค็มเกินไปพี่ปูใช้การหลักการใส่เกลือแบบแบบปลาเกลือทอดแค่นั้นนะพี่ปูไม่ได้ใส่เยอะนะคะ แต่พี่ปูจะใช้นวดนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดจนกว่าจะเข้าไปในตัวปลานะคะ นานแค่ไหนก็ช่าง ถ้าตัวปลาไม่แข็งพี่ปูไม่เลิกนวดนะคะ หลังจากเรานวดเกลือนะคะท่านผู้ชมผิวเขาจะเหี่ยวเห็นไหมคะว่าผิวปลาดุกของพี่ปูน่าจะเหี่ยวแล้วนะคะ พี่ปูว่าน่าจะแล่ง่ายแล้วนะ
นี่นะคะ หลังจากที่พี่ปูเอ่อกรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ปูก็จะนวดนะคะ นวดต่อไปให้เข้ากันนะคะ เออคือถ้าปลาสดเนี่ยเขาบอกว่าทำปลาร้าไม่อร่อยแปลกนะเขาต้องนุ่มเนื้อหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูก็จะนวดให้เข้าที่นะคะ แล้วก็เอ่อหมักไว้อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวของพี่ปูเนี่ยพอเอ่อขยำได้ที่ปุ๊บพี่ปูจะใส่ข้าวคั่วเลย เอาแบบง่ายๆนะคะพี่ปูทำทานหลายรอบแล้วอร่อยฮะท่านผู้ชมคะพี่ปูนึกได้ว่าพี่ปูไม่ควรจะเก็บก้างไว้ให้รำคาญใจนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูจะแล่ทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อความสะดวกในการรับประทานของพี่ปูนะคะ ส่วนมันนี่นะคะ พี่ปูจะไม่เอาไว้นะคะ พี่ปูจะเอาออกไปให้หมด พี่ปูก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ หลังจากที่พี่ปูเออใส่เกลือนะคะ นวดจนได้ที่แล้วพี่ปูแล่ก้างไปแล้วพี่ปูก็ยังนวดต่อนะคะ เราค่อยๆใส่ข้าวคั่วนะคะ คลุกเคล้านะคะ ทีละตัวนะคะ พี่ปูไม่ได้หมักข้ามคืนนะคะ เพื่อที่จะใส่ข้าวคั่วทีหลังนะคะ พี่ปูใส่ไปเลยนะคะรับประกันค่ะวิธีของพี่ปูสะดวกแน่นอนนะคะ เพราะว่าพี่ปูทำทานไปหลายรอบแล้วนะคะ โดยปกติสามวันพี่ปูก็ทอดแล้วนะคะ แต่ว่าพอครบสามวันนะพี่ปูก็ไม่ได้วางไว้นอกตู้เย็นนะคะ พี่ปูก็ไปใส่ในตู้เย็นนะคะ แล้วพี่ปูก็เก็บไปเป็นอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนก็แล้วกันว่างั้นเถอะแล้วเวลาเอามากินนะคะ ทอดนี่ปิ้งเลยนะคะ เวลาเราทำเองนะคะ เราไม่ได้ใส่สารที่เป็นอันตรายเอ่อต่างๆ ปกติตอนนี้แม่พี่ปูนะคะ ทานปลาร้าไม่ได้เลย เพราะว่าทานแล้วคันค่ะ แต่ว่าพอพี่ปูทำปลาร้าเองปรากฏว่าแม่ทานได้นะคะ อันนี้เป็นที่เอ่อพอใจของแม่มากนะคะ
พี่ปูก็เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาแบบนี้นะคะเพราะว่าเออจริงๆจะไม่แล่ก้างออกก็นึกในใจฉันจะกินก้างด้วยทำไมล่ะฉันก็แล่เลยสะดวกในการรับประทานนะนะคะ ข้าวคั่วเนี่ยพี่ปูจะให้ใส่ตามชอบเลยนะคะชอบแบบไหนก็ ใส่ไปนะคะชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะคะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องจะเหม็นนะคะหรือว่าเรื่องจะเค็มเกินไปนะคะเราทำแค่เหมือนปลาใส่เกลือเพียงแต่ว่าเรานวดให้ได้ที่นะคะพอนวดนานๆเนี่ยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าเนื้อปลาของเราจะเน่านะคะแล้วก็คลุกเคล้าข้าวคั่วนะคะ ปลาร้าอะไรเอ่ยแม่กินแล้วไม่คันเออ เดี๋ยวพี่ปูมาเรียงโชว์ซะหน่อยนะคะ พี่ปูก็จะปิดคลิปง่ายๆเลยนะคะกับการเรียงโชว์ไปด้วยว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ